ไหน
อ่าสวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อีงอกก็ออกมาพูดแบบนี้นะครับเนาะ อ่าถ้าอยากให้ช่วยต้องร้องขอนะ <laughs> ต้องร้องขอนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ๋อพอได้ยินแบบนี้นะครับบ่อย หัวกับทั้งไห้ทั้งดาล่ะครับ นั่น ใครว่าจะมาช่วยมึง
ตอนแรกออกตัวว่าซิซอยเต็มระบบเต็มกำลัง
<laughs> ตอนแรกนะครับว่าจะช่วยโอ้ยเต็มที่นะครับ เต็มคาราเบลมีอย่างก็ซอยมัดมีว่าท่านพี่น้อง เอฟ ซี กูสิซอยมึงมัดมีบัดนี้ อ่าพอถึงเวลานะครับอ่าถ้าอยากให้ช่วยก็ต้องร้องขอนะคะโลดได้ <laughs> โอ้ยนะครับผัวได้ยินนาน มึงเบิ่งไว้มึงฟังไว้นั่นไปสิมาซอยหัวปอดมึงบัดนี้นั่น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 มึงฟังเอามึงฟังเอานั่นนั่นนั่น ว้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาเขาพ่อจากทางขี้ดินแล้วครับบาทนี้ <laughs> เออพอได้ยินคำนี้เข้าเพราะจากทางขี้ดินครับพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้โอ้ยจักจีห้องจักจีไห้นะครับ ไม่รู้จะพออันไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะครับจักจีร้องเพลงเศร้าบอกครับ <laughs> ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเข้าเพราะจากทางขี้ดินครับเพราะเผื่อปวดปวดด่าอีกนั่นเห็นไหมน่ะ ใครบอกว่าจะใครจะช่วยมึง มันต้องร้องขอเขา อ๋อโอ้ยอันช่วยหนูเน่คะหนูโดนแล้วค่ะ <laughs> ต้องร้องขอแบบนี้เลยครับ อ่าอีนี่ถึงจะได้ผลงานเลยครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันจะช่วยใครง่ายๆหรือครับนะ เออวันนี้ออกมาพูดแบบนี้ทำนองนี้แล้วนะต้องร้องขอนะคะ อืมก็มีคนบอกอิงอิงออกก็เสนอตัวเข้ามาช่วยใช่ไหมอ๋อกากก็เสนอด้วยนะ
ตอน ตอนเลือกตอนแรกอะ
อ่าตอนแรก
ตอนแรกศาลยังประทับรับฟ้อง่สิซอยเต็มกำลัง
อาศาลยังไม่ได้รับรับฟ้องนะจะช่วยเต็มที่เต็มกำลังจกซอยจนมดมีครับพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้ <laughs> อ่าศาลประทับแล้วตัวภัยตัวมั่นแหละครับด่าต้องเอามา
ตอนนี้ศาลประทับรับฟ้องเด้ ถ้าจะขอถ้าจะช่วยอยากให้ช่วย
อ่าถ้ายังให้ช่วยต้องมาร้องขอได้ผ่านนี้
<laughs>
<laughs> มันจะเป็นเคสเดียวกันกรณีเดียวกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็จะปัดออกจากตัวมันไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เออใครจะไปร้องขอกับมันใช่ไหมถ้าคุณมีน้ำใจคุณต้องออกมาช่วยเลยใช่ไหมจะให้เขาไปร้องขอทำไม ในเมื่อเขาได้รับความลำบากใช่ไหม ก็จากลูกมือไง ใช่ไหมมึงก็ต้องออกมาช่วยเลยจะให้เขาไปร้องขอทำไมเห็นว่าเขาทุกข์เขายากเขาลำบากใช่ไหม มึงก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ ใช่ไหม เออมันอย่างมันเป็นอย่างที่คำมันพูดไหมครับไม่ใช่ครับพี่น้องมันโบแมนมันโบคือคุด เป็นไดครับบาทนี้นั่น อันนี้ก็จะเป็นกรณีเดียวกันนี่ปุ๊บ ผัวไม่ได้ยินคำพูดนี้นี่นี่นี่ อ่ะอีฝากนี่ก็เหมือนกันนี่
นั่นแหละ
<laughs> จะน้อยจะน้อยนั่งไห้อีกนี่นี่หึงใสครับ
เนาะค่ะเนาะ
นะเนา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 ะค่ะเนาะเนาะ <laughs> เนาะเนาะค่ะเนาะ <laughs> เออเนาะเนาะค่ะเนาะ <laughs> เนาะเนาะเออนะคะเนาะเนาะค่ะเนาะ <laughs> บันเทิงแล้วครับบ้านนี้ <laughs> นั่นกูบอกมึงอยู่ป่าไว้กินเขาเดี๋ยวนะนะไปเสียหยามันน่ะนะมันมันสิงามนะไปลก ไปลกเขาไปลกหญ้าอยู่หน้าน่ะมันสิงามนะเขามันสิงาม <laughs> เนาะเนาะค่ะเนาะ
เนาะ
<laughs> เออนะครับพี่น้องเอฟซีนะ
คนบ้านๆเนาะค่ะเนาะ
อืมนะเออคนบ้านๆคนเพื่อนๆเนาะเนาะค่ะเนาะ <laughs> เออเนาะ เขาก็ไม่รู้อะไรเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นไดครับวันนี้โอ้ยตายนะครับพี่น้องเอฟซี
ตอนไปสร้างวีรกรรมเดอืมค่ะ
ว้ายครับพี่น้องเอฟซี
ป้าฝากทำถูกแล้วแหละป้าฝากทำถูกแล้วแหละที่
อ่า แมทชาติ
อืมที่ไปแจ้งอ่าผู้ใหญ่บ้านป้าฝากทำถูกแล้วแหละที่ไปไปพูดกับเขาที่บ้าน
<laughs> อ๋อ ทำถูกแล้วนะคะที่ไปพูดกับเขาอยู่ในบ้านกะโอ้ยบัตรโมเมนต์คือขึ้นเด้อครับบัตรนี้ <laughs> แม่นครับเพราะได้ซื้ออันเอาเงินไปซื้อปุ๋ยไปใส่หน้าเนาะเนาะคันเนาะ
อืม <laughs>
<laughs> เอาไว้ใส่มันมันสิงามหัวมันสิใหญ่เนาะเนาะคันเนาะ <laughs> ตายครับบัดนี้อีนี่ออกมาบอกไปดีแล้วไปบอกไปไล่ต่างได้ครับบัดนี้แน่ หึงใส่ครับผม <laughs> ว่าท่านได้หึงครับ <laughs> เนาะเนาะคันเนาะ <laughs> ตายครับบัดนี้ ออกมาว่าลายนี้แล้วครับนะที่จะดูไประยะหนึ่งนะครับนี่ ได้ออกมาออกตัวแบบนี้แล้วครับออกตัวแรงแล้วนะครับออกตัวล้อฟรีแล้วนะครับออกมาพูดแล้วนะ มันก็พ่อตายพ่อมันครับพี่น้องมันจะไปซอยไปก็ว่าเอาดีเข้าตัวซื้อๆครับเนาะเนาะคันเนาะ <laughs> เออนะ <laughs> เออว่าเอาดีเข้าตัวซื้อๆครับบัดนี้แน่ อ่าแม่นอยู่ดอกครับบัดนี้ก็เอามาปกป้องลูกมึงบัดนี้ลูกมึงได้ว่าในใดบัดนี้เฉยครับ ตด ใช่ ตดแล้วก็ไปไหม บัดจักนำได้ค่ะแล้วแต่โลได้ค่ะโลได้บาทนี้นั่น พี่น้อง เอฟ ซี อืม
หนูก็อยู่ม่อๆแม่ๆของหนูเนาะแม่
อ่า เออ
ไปข้ามเอวนะเขาด่าเงิน
อ๋อหนูก็อยู่มั่วๆแม่ๆเนาะโอ้ยพอแต่เฟื่องเขาเสาเฮียนเขาหุ่น
เข้าสิงเสาเงินเขา
อ่านะครับนั่นก็ว่าอยู่ อ่าถึงเวลาก็ตัวใครตัวอ้ายครับตัวไว้ตัวมั่นแหละครับ <laughs> กูไม่ได้บอกมึงนะปัจจุบันแม่นี่ดอกใหม่ๆก็โอ้ยครับ
เฮ็ดถึงแล้ว
อ่าเฮ็ดถูกแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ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 คันเนาะ ทำถูกแล้วล่ะค่ะ นะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็ถูกแล้วนะคะนะ โอ้ยโอ้ยนะครับไปจะได้จกเงินในถุงส่งเจ้าของเลยครับมันบ่มีไผช่วยไผได้ดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเออว่าจะซื้อปุ๋ยใส่มันเพราะมันงามเนาะหัวมันสิใหญ่นะครับ เออเขามันก็แตกห่วงแตกกอไปไว้นะครับ บัดยอมใช่แล้วครับบัดนี้เนาะ บัดจิไปยอมใช่แล้วครับบัดนี้ยอมยังครับนะบัดจิไอ้ขึ้นหน้าขึ้นดังมันสิไปเมื่อใดดิมันสิพากูไปอยู่บ่ดิ อ่ามันสิพากูไปบ่เรื่องนกท่าพุ่นน่ะมันใกล้ซิเมื่อใดครับ
เงินก้อนนี้เก็บไว้ใส่ปุ๋ยนะปุ๋ยมัน
อ่า แม่นบ่สมมุติว่าเงินเหลือ สามหมื่น ไปนี่เนาะ สี่หมื่น ไปนี่เนาะซื้อปุ๋ยตั้งสิบกระสอบนี่ก็โอ้ยไปหว่านกับแผ่นดินขาวเมือบแล้วครับ
เอาปีนี้บ่ต้องกินดอกปุ๋ยว่าสิ
อ๋อนะโอ้ยเนาะมันก็ยากขึ้นหน่อยมันบ่มีปากกันบ่ถามกินดอกครับผม อ่าใส่ปุ๋ยยางไปซั่นแม่นอีดอกครับมันบ่ถามกินนำเฮากันเนาะอีดูมันนี่แหล้วเนาะ กรีดยางมันก็จะได้นำมันได้เนาะ คือคนนี่แหละครับที่มันบ่ได้ปากซื่อๆครับมันบ่ถามกินดอกแม่นนี่เนาะ อ่าใส่ปุ๋ยมันก็งามผิดกันอยู่ได้ครับมันก็เขียวลืมกันอยู่เนาะ อ่านะครับนี่แหละครับบัดนี้นะ นี่แหละครับบัดนี้ พอได้ยินคำนี้ปุ๊บอีงอกว่าปั๊บนะครับน่ะนั่นผัวด่าอีกนั่น อ่าถ้าไม่มีใครพาไปนี่บันเทิงเลยครับ อ่าได้ก็ดีอยู่บ่เนาะเนาะเนาะแม่เนาะ โอ้ยตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พอถึงเวลานั้นนะ อ่าคุณมายุรานะครับสวัสดีครับพอถึงเวลานั้นแล้วนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้ก็โอ้ยผัวด่าเลยครับลึกทึกทึงนะครับ เออนะผัวด่าเลยเนาะผมบอกให้อยู่ซื่อๆแม่มึงอยู่บ่เป็นนี่ อ่าอันจะไปยุ่งกับเขาจะไปย่างน้ำเขาเนี่ยนะความซวยมาถึงนะครับความซวยมันหล่นทับผิดที่ไงครับ อ่านะครับ อ่า ว้าวครับพี่น้อง เอฟ ซี พวกกระดาเนี่ยเนาะมันบ่หาเรื่องหาเล่ามันเสียเงินไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่ามันหาง่ายเสมอใดนะครับ คนบอกว่าที่จะมาช่วยมาช่วยมันไปสิช่วยไปได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า นั่งกอดเข้าเลยครับ